นั่นก็ปั่นไฟ นู่นก็ปั่นไฟ นี่ก็ปั่นไฟ แล้วนั่นฆาตกรเหรอนะ และนี่ผู้รอดชีวิตเหรอเนี่ย เกมแนวนี้มันอะไรกันนะ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบกันนะครับ
หากใครสนใจไก่ฟาร์มก็ไปที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ได้เลย
เกมทั้งหมดนี้เป็นเกมแนว Asymmetrical Multiplayer Horror นะครับทุกคน ซึ่งต่อจากนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าเกมแนวปั่นไฟนะครับ ซึ่งเกมแนวนี้เกิดจากไอเดียที่ว่าอยากแบ่งบทบาทการเล่นของผู้เล่นให้ไม่เท่ากัน คือการแบ่งบทบาทอย่างชัดเจน ที่ไม่ใช่การแบ่งแบบเกม Multiplayer ทั่วไป ยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง Counter Strike ทุกคนก็จะมีอาวุธและอุปกรณ์ที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเกมแนวนี้จะแบ่งให้ฝ่ายหนึ่งมีลักษณะต่างจากอีกฝ่ายหนึ่งไปเลย ก็เลยเป็นที่มาของฝั่งฆาตกรและฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับทุกคน ซึ่งแนวคิดการทำเกมแบบนี้ก็ถูกนำมาใช้จริงในเกม Alien versus Predator ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งเจ้าเกมนี้ก็เป็นเกมที่นำระบบนี้เข้ามาใช้อย่างชัดเจนโดยการแบ่งผู้เล่นเป็น สาม ฝ่ายคือฝ่ายเอเลี่ยน ฝ่ายมนุษย์ และฝ่าย Predator นะครับทุกคน ซึ่งทำให้การเล่นของแต่ละฝ่ายนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และนี่ก็เลยทำให้เกมนี้เป็นเกมแรก ๆ ที่นำระบบนี้เข้ามาใช้นะครับ Dead by Daylight สองพันสิบหก และนี่ก็เป็นเกมแนวปั่นไฟที่พูดได้เต็มปากว่าโด่งดังที่สุดแล้วในยุคนี้นะครับ เพราะเกมอื่นๆก็ตายไปหมดแล้วนะ ซึ่งเกมนี้ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยนะครับทุกคน โดยผู้เล่นจะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายคือฝ่าย Killer แล้วก็ฝ่าย Survival นะ โดยระบบการเล่นก็คือฝ่าย Survival เนี่ยต้องช่วยกันเพื่อซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับทุกคน เพื่อที่จะเปิดประตูหนีถึงจะเป็นการชนะในรอบนั้นนะครับ โดยฝ่าย Killer ก็ต้องจัดการฝ่าย Survival ให้หมดก่อนที่พวกเขาจะรอดไปนั่นเองนะ ก็เป็นระบบการเล่นที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีความชัดเจนในแต่ละฝ่ายมากเลยนะครับ ก็ข้อดีของเกมนี้ก็คือการที่ตัว Killer นั้นมักจะเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยนะครับทุกคน ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบ original ของทางเกมนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้ก็จะมีการ collab มากขึ้นเนาะ ก็จะนำฆาตกรในหนังต่างๆ หรือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อเสียงมา collab เพื่อเป็นตัวละคร killer ที่เราสามารถเล่นได้นะ แล้วก็มีฝั่ง Survival ด้วยนะครับ ก็ทำให้เกมนี้ยังเป็นเกมที่สนุกอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคน โดยเจ้านี่ก็จะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับเกมแนวนี้ในยุคปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งต่างจากเกม Predator เกมแรกสุดๆไปเลยเนาะ จากการแบ่งทีมที่มีตัวละครต่างกันเฉยๆ สู่การเป็นเกมที่เรียกได้ว่าสี่ลุมหนึ่งนะครับทุกคน หรือหนึ่งลุมสี่กันนะ และนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ map ดังใน Roblox หลายๆ map เลยนะครับ งั้นเราไปต่อกันที่ forsaken สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเกมนี้ก็ถูกพัฒนาโดย forsaken Dev นะครับทุกคน โดยเกมนี้จะเป็นการนำระบบจาก Dead by Daylight มาปรับเพื่อให้เข้าถึงง่าย และมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับทุกคน โดยจะตัดระบบ perk ออกไปเลยนะครับ จะเหลือแค่ระบบตัวละครที่มี skill ต่างกันและ killer นะครับทุกคน โดยตัวละครและ killer หลักๆในเกมนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลสำคัญใน Roblox นะครับเอ่อและไม่สำคัญด้วยนะครับ เช่นแอดมินหรือแฮกเกอร์นะครับทุกคน แล้วก็มีตัวละครบางส่วนที่เป็น Original Character จากทีมพัฒนาด้วยนะครับ ซึ่งแนวทางของเกมที่เข้าใจง่าย และตัวละครที่มีเอกลักษณ์ก็ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่มีชื่อเสียง และมีผู้เล่นมากที่สุดแล้วของเกมแนวนี้ใน Roblox นะครับทุกคน ก็อย่างว่าแหละนะ ตัวละครในเกมนี้ก็มีความเท่เป็นของตัวเอง แล้วก็มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยนะ ตัวละครบางตัวก็มี skin ที่มีเพลงประกอบสุดเท่ด้วยนะครับทุกคน เพื่อนๆชอบเพลงจากตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะ ViolenceDistrict สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเจ้าเกมนี้ก็ถูกพัฒนาโดย ViolenceDistrict Team นะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวปั่นไฟเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็นำระบบคล้ายๆกับเกม Dead by Daylight มาเลยนะครับทุกคน โดยมีระบบหลักๆ คือผู้เล่นแบ่งเป็น สอง ฝ่าย แต่ว่าจะไม่ใช่สี่รุมหนึ่งนะครับ โดยเกมนี้จะมีฝั่งผู้รอดชีวิตที่มากกว่า เกมนี้ก็มีระบบปั่นไฟสุดคลาสสิก โดยการที่เราปั่นไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นมาให้เรากดจังหวะแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ระวังมันละกันนะ ถ้าเรากดพลาดก็เครื่อง generator ก็จะระเบิดนั่นเองเนาะอ๋อผมลืมบอกไปของเกม forsaken นะจะมีระบบ generator ที่ต่างจากเกมอื่น คือมันจะเป็นเกมอ่าผมขอเรียกว่าโยงสายไฟนะครับทุกคนซึ่งมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยฝั่ง Killer และ Survival เนี่ยก็จะมี perk หลากหลายให้ใช้นะครับ โดยฝั่ง Survival ก็จะมีอุปกรณ์ให้ใช้ด้วยนะครับ ก็เราสามารถเลือกใช้ได้ตามใจเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดที่สามารถใช้ป้องกันการโจมตีของ killer ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็สายแอคก็หยิบไปใช้กันนะครับ หรือแม้แต่จะเป็น bandage นะครับที่ทำให้ฮิวตัวเองได้ ประตูวาร์ปที่ใช้สำหรับหนี หรือว่าเข็มอะดรีนาลีนนะครับทุกคนที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะนะ เอาไว้จูฆาตกรนั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้มีความพิเศษคือ โดยปกติแล้วเกมอื่นๆจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากฆาตกรจากหนังดังนะครับทุกคน แต่เกมนี้ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาคือ นอกจากฆาตกรจากหนังแล้วเกมนี้ก็จะมีตัวละครอย่าง Jeff the Killer นะครับที่มาจากเรื่องเล่า Creepypasta นะครับหรือแม้แต่เอทูเรียสจาก Dark Souls นะครับทุกคน ซึ่งมันเกี่ยวกันยังไงอะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะมันเท่ดี SurvivetheNight สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเกมนี้ก็มีเกมต้นฉบับอย่าง beforethedawn ด้วยนะครับทุกคนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นนี่ก็ไม่เด็กแล้วนะ ใช่ผมก็เคยเล่นนะ ก็น่าจะเป็นเกมแรก ๆ ที่ทำให้ผมชอบเกมแนวนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่นำระบบคลาสสิกของดบดนมาใช้เลยนะครับ ก็คือมีการปั่นไฟแล้วก็แบ่งฝั่งกันนะครับทุกคน ก็เกมนี้ก็จะมีความจริงจังหน่อยนะครับทุกคน เพราะเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นช้ามากเลยนะครับ คือ มันแทบจะเป็นเกมสยองขวัญไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะนะ โดยความพิเศษของเกมนี้ก็คือการที่ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี perk หลายแบบมากเลยนะครับ ที่ทำให้แทบจะเปลี่ยนการเล่นไปเลยนะ รวมถึง skin ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูฝั่ง Survival นะครับ คืออุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเราสามารถใส่กับ perk อะไรก็ได้นะครับทุกคน อย่างเช่น คุณจะเอากับดักหมีไปใส่กับ perk cooldown เร็ว คุณก็จะเป็นคนที่สามารถสแปมกับดักหมีไว้ทั่ว map เพื่อป่วนฝั่ง killer ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ map นี้เลยนะครับ ก็คือการที่คุณแบบแทบจะจัด perk หรืออุปกรณ์ยังไงก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่คุณ แต่ก็ด้วยความที่เป็นเกมที่ค่อนข้างใช้เวลานาน แล้วก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจมากเกินไปนะครับ ก็เลยหมดความนิยมไปแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงนำมาพูดในคลิปนี้เหรอ เพราะว่าเกมนี้นั้นกำลังจะออกภาคใหม่ ซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะกลับมาเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งนะครับ เพราะผมก็ผูกพันกับเกมของทีมสร้างนี้มานานแล้วนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจและมีเวลาว่างอยู่ก็ไปลองเล่นกันนะครับ ใครไปลองเล่นมาแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะ fadinglight ซึ่งเจ้าเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีการ spoil กันออกมาบ้างแล้วนะครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวปั่นไฟเหมือนกันนะครับทุกคนก็ดูจากข้อมูลที่หลุดมาจากหลาย ๆ แหล่งแล้วก็เป็นเกมที่มีภาพที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนแล้วก็ระบบการเล่นก็น่าจะคลาสสิกทั่วไปของเกมแนวปั่นไฟนะครับทุกคนโดยจากที่ผมดูนะครับเอกลักษณ์ของเกมนี้เลยน่าจะเป็นการออกแบบตัวละคร killer ที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ภาพที่ค่อนข้างจะสวยเลยแหละนะแล้วก็ระบบนี่น่าจะเป็นเกมแนวปั่นไฟใน Roblox ที่ค่อนข้างจะเหมือน Dead by Daylight สุดๆไปเลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะกลัวมันบินก่อนที่จะได้เล่นนะสิก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะประกาศวันไหน แล้วก็จะมีการอัปเดตอะไรไปบ้างนะใครที่ติดตามอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ AlterEgo ซึ่งเกมนี้ก็เป็นแนวปั่นไฟอีกเกมหนึ่งที่น่าจะใกล้ที่จะเปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคน โดยเพิ่งจะผ่าน Alpha Release ไปเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวปั่นไฟที่มีความน่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยนะครับทุกคน โดยระบบหลักๆก็ค่อนข้างจะเป็นเกมปั่นไฟปกติเลยแหละ โดยสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้เท่าที่ผมเห็นมาก็คือการออกแบบ killer ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับทุกคน แต่เอ่อทำไมมันหน้าตาแบบนี้เนี่ย ผมก็หวังว่าตอนเกมจริงเขาจะอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างมาให้มันดูดีขึ้นแล้วก็น่าเล่นขึ้นนะครับทุกคนก็ถ้าหากใครรู้วันที่ใกล้เปิดแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะ ถ้าหากมีข่าวสารอะไรผมก็อาจจะมาอัปเดตให้นะครับทุกคน ก็สำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับทุกคนคือคลิปนี้ผมพูดเลยนะว่าผมก็ค่อนข้างใช้เวลากับการทำงานในตอนเช้านะครับแล้วก็มาอัดคลิปตอนกลางคืนนะทุกคนทำให้บางทีก็ถ้าคุณเลื่อนไปดูคลิปอื่นๆในช่องผมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันดูไม่มี energy เลยอ่าผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าพูดดังไม่ได้เฉยๆนะครับก็เกรงใจคนอื่นด้วยนะคราวหน้าผมก็อาจจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเกมไหนหรือว่าเล่นเกมไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะสำหรับผมตอนนี้ก็กำลังติด ViolenceDistrict งอมแงมเลยล่ะ แล้วก็สำหรับ forsaken ผมก็ยังเล่นอยู่นะ โดยตัวละครที่ชอบเลยก็น่าจะเป็นโนรินั่นแหละนะทุกคน เพราะว่ามันบินได้ ถือว่า เกมที่มีอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยแหละเนาะสำหรับเกมปั่นไฟที่มีกระแสในช่วงนี้นะครับอย่าง ViolenceDistrict แล้วก็ forsaken เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมที่กำลังจะออกใหม่ทั้ง สาม เกมนะครับเท่าที่ผมหาได้เนี่ยหรือมีเกมอื่นๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะก็หวังว่าอยากให้พวกมันออกมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเกมที่รักของหลายๆคนนะแล้วก็สำคัญเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับสปอนเซอร์สุดน่ารักของเรานะครับนั่นก็คือมองยูเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนสำหรับใครที่เล่น map เก้าสิบเก้า Night in the Forest หรือ เก้าสิบเก้า คืนในป่า หรือแม้แต่ map Grow a Garden นะครับทุกคนทางมองยูก็มีไก่ฟาร์มและไก่เพชรให้นะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทางมองยูเกมเซ็นเตอร์ด้วยนะครับที่ทำให้มีคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่เข้ามาดูหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงนะแล้วเจอกันครับทุกคน